สังกัด MCN แรกที่ได้บรรยายกับกระทรวงพาณิชย์ สังกัด SHOPGENIX MCN ได้เข้าร่วมงาน Smart Trader ออนไลน์ ใครๆก็ขายได้ โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ โดยมีนายปรัชญาไพโรจน์กุลมณี ผู้อำนวยการกองพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ได้กล่าวต้อนรับผู้ร่วมอบรม พบกับวิทยากรอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่มาให้ความรู้และเทคนิคการทำ TikTok จากประสบการณ์ตรง สังกัด SHOPGENIX ได้รับเกียรติจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ให้พูดถึงเคล็ดลับความสำเร็จของการเป็นครีเอเตอร์ใน TikTok Shop ก้าวสู่อันดับหนึ่งของประเทศ เก้า เดือนซ้อน โดยอาจารย์ธานัทและคุณออนนี่ครีเอเตอร์ชนะเลิศที่ หนึ่ง ของประเทศไทย ในการแข่งขัน TikTok Food Creator Challenge
เริ่มทำตอนกลางเดือนตุลาเดือนตุลาได้ยอดประมาณเจ็ดแสน
พฤศจิกา
สี่ล้านแปด
ธันวา
ห้าล้านค่ะ
มกรา
สี่ล้านกว่าค่ะ
กุมภา
สี่ล้านกว่า
มีนา
สี่ล้านกว่า
เมษา
เจ็ดล้านแปดค่ะ
โอ้โหเป็นไงเอาตบมือเลยครับ
มีครีเอเตอร์เข้า